วันนี้ก็มาซ้ำเข้าคือเก่านะครับ เป็นวันที่ห้าแล้วนะครับ วันนี้นะ ซ้ำ ก็ได้ไปแล้วสามงานแล้วนะครับ แต่หากไม่มีน้ำนะครับ มองซ้ำนะ ก็ทราบไปแล้วไปแล้วสามงานแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะขึ้นงานใหม่นะครับ ก็ใส่แต่มองมันเป็นว่างนะครับมองงาน เป็นลกมองที่ล่ะมาใส่นะครับ แต่หากบ่มีน้ำนะ พอดีเอ็ดยากนะครับพอดีเป็นตุ่มนะ ถ้ามันมีน้ำมันก็จะทำง่ายอยู่แหละครับ งานนี้ก็เพิ่ง ขึ้นมานะครับ ขึ้นมา ทำนะครับ เป็นวันแรกนะครับ คือผ่านไปแล้วสามงานแล้วนะครับ ก็ได้ไวอยู่ครับคำเมียนั้น มีน้ำนะครับบ่มีน้ำก็จะไปยากอยู่นะครับ หญ้าก็พอหญ้าเด้บัดนี้เกิดขึ้นนำกันนะ ข้าวก็งามหญ้าก็งามเนาะครับมาเพราะว่าหญ้ากับข้าวมันก็เป็นพืชตระกูลเดียวกันเนาะครับ วันนี้แดดนะครับ วันนี้นะ ตกวันหนึ่งก็กุ้มไปได้หลายวันโอ้ยปีนี้สร้างเป็นหนึ่งสีฝนฟ้าฝนนี่เนาะ ตกบ่ต่อเนื่องนะครับมองแหงบ่ตั้งตัวแหงวันนี้ น้ำจะล้นให้ล้นขันอันนี้ น้ำยังบ่ทันได้มีเลยนะครับ มีก็พอเป็นตมมาเหลือเจือจะนี่นะครับพอดีทำยากนะ ตอนนี้ แดดก็เริ่ม ส่องแล้วนะครับ อันนี้สำเร็จไปแล้วนะครับสามงานนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็ขึ้นมองไม่แล้วครับ ก็ทำได้แต่ตอนช่วงเช้านี่แหละครับ สายมาแดดกล้าอะไรก็ทำไม่ได้นะครับถ้าฝนตกลินก็อยู่ได้โดนอยู่นะครับอันนี้มันพอแดดสามมื้อนี่ครับ ก็สิไปนอนเช้าเมื่อยแล้วก็สิไปหยอดน้ำกรดยางพอแล้วบัดนี้ครับ แต่ว่าหากเป็นผลดีกับผู้กรีดยางเด้ครับ แต่ว่าหน้าข้าวบ่เป็นผลดีปานใดนะ ไม่มีน้ำเนาะครับ แต่ว่า ผู้กรีดยางนี่ฮันถูกใจแล้วครับ กรีดแล้วแล้วก็บ่มีหยังมารบกวนเนาะครับ วันนี้ก็สิปล่อยให้มันไหลอย่างเต็มที่นะครับ จังสิไปหยอดนะ คือเมื่อวานนี้ญาติมันตกก็เลยอัน ไปหยอดไว้ก่อนนั่นแหละครับพอ ดึกมาจากน้อยก็ ออกไปดูอีก ก็ได้หลับอีกอยู่เด้นะครับน้ำยางนะ